เคยสงสัยไหมคะเอ้ยเวลานั่งสมาธิค่ะทำไมถึงมีความคิดฟุ้งซ่าน คุณหมอบอกว่าความคิดของเราเนี่ยค่ะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะหนึ่ง เรามาอยู่ที่งาน Soul Connect Fest ค่ะ นี่สสสเขาจัดงานที่เกี่ยวข้องกับจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณขนาดใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านได้เข้าไปดูใน session workshop ของอาจารย์คุณหมอยงยุทธค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาสตินะคะ โดยเอาศาสตร์ที่ประยุกต์ทั้งตะวันตกและตะวันออกเนี่ยมาเจอกัน และท่านทำสิ่งนี้มายาวนานต่อเนื่อง เรียบเรียงประเด็นมา สี่ห้า ประเด็นมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ อันดับแรกค่ะ คุณหมอบอกว่าจิตของเราเนี่ยมันแบ่งเป็นสองแบบนะ ตามหลักของจิตวิทยาสติค่ะ อันที่หนึ่งคือจิตพื้นฐาน อันที่สองจิตขั้นสูงกว่า จิตพื้นฐานเนี่ยก็คือจิตปกติของเราทั่วไปที่มีความวอกแวกมีการสะสมอารมณ์ลบได้ง่ายนะ จิตขั้นสูงกว่าเนี่ยคือจิตที่มีสติสมาธิสามารถควบคุมอารมณ์จิตใจตัวเองได้ มีความสงบมั่นคงและสมดุลค่ะ คนที่มีจิตขั้นสูงกว่าเนี่ยก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี แล้วก็ปล่อยวางได้ง่ายให้อภัยได้ง่ายนั่นเองค่ะ คราวนี้มาอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆก็คือเวลานั่งสมาธิค่ะทำไมถึงมีความคิดฟุ้งซ่าน เคยสงสัยไหมคะเออยิ่งนั่งนะ บางคนบอกว่าไม่ค่อยอยากนั่งสมาธิเลย เพราะว่ายิ่งนั่งยิ่งเห็นความคิดตัวเองเยอะไปหมดเลย ยิ่งนั่งยิ่งฟุ้งซ่าน คุณหมอบอกว่าความคิดของเราเนี่ยค่ะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะหนึ่งคือความคิดที่เราตั้งใจ คือตั้งใจจะคิดนะคะเป็นความคิดที่มาจากจิตรู้สำนึก ถ้าเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน เช่น กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่ความรู้สึกตัวในปัจจุบันเนี่ย การคิดตรงนี้มันสามารถหยุดได้ แต่ความคิดก็มีอีกส่วนหนึ่งค่ะ ความคิดส่วนที่สองนี่นะคะ ก็คือส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกค่ะ จิตใต้สำนึกเราไม่สามารถควบคุมได้ เขายังมีอยู่แล้วเขาก็จะปรากฏขึ้นมา หน้าที่เราต้องทำไงคะ เราต้องจัดการเขาให้ถูกวิธีค่ะ จัดการให้ถูกวิธีคืออะไร หนึ่งนะคะ คือต้องไม่ห้ามค่ะถ้าเราไปห้าม ถ้าเราไปบังคับเขานะคะ เขาไม่หายไปนะคะ หรือหงุดหงิด ไม่พอใจ ตำหนิตัวเอง แบบนี้ความคิดที่เป็นจิตใต้สำนึกก็ไม่หายไปเหมือนกันค่ะ สิ่งที่ทำให้ความคิดจากจิตใต้สำนึกเนี่ยลดน้อยถอยลงเบาบางได้ นั่นก็คือปลดปล่อยความวุ่นวายออกจากจิตใต้สำนึกค่ะ วิธีการนะคะ คือเมื่อมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาเราไม่ไปคิดตามค่ะ แค่รู้ตัวไม่คิดตามแล้วก็ปลดปล่อย ก็กลับมาจดจ่อกับสิ่งที่เราฝึกอยู่ เช่นจดจ่ออยู่กับปลายจมูกนะคะ หรือว่าที่ลมหายใจของเรานะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ การคิดฟุ้งซ่าน การมีความคิดจากจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ ถ้ามนุษย์ที่ยังมีสมองอยู่ ยังไงก็จะมีความคิดจากจิตใต้สำนึกกันทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นเมื่อเรานั่งสมาธิแล้ว มีความคิดฟุ้งซ่านต่างๆขึ้นมา เป็นเรื่องปกติและที่สำคัญเราฝึกฝนได้ค่ะคำถามต่อมานะคะ ทำไมนั่งสมาธิแล้วง่วงง่วง คุณหมอก็บอกอีกเหมือนกันค่ะว่าความง่วงก็เป็นเรื่องปกติ เพราะการนั่งสมาธิทำให้สมองได้พักค่ะ พอสมองเข้าสู่โหมดของการพักใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสค่ะที่จะหลับได้ ดังนั้นเวลาที่เรารู้ตัวค่ะว่าเราจะหลับนะคะ ก็จะมีวิธีการแก้แบบนี้ค่ะหนึ่งนะคะ ให้เรายืดตัวให้ตรงขึ้นค่ะ ศูนย์การตื่นตัวนะคะ อยู่ที่ก้านสมองค่ะ ฉะนั้นการยืดตัวให้ตรงขึ้นจะช่วยให้ศูนย์การตื่นตัวเนี่ยเขาทำงานได้ดีขึ้น สารสื่อประสาทต่างๆ ก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วย หรืออาจจะใช้วิธีหายใจเข้าลึกๆนะคะ เอาออกซิเจนเข้าไปนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการจินตนาการถึงแสงสว่างค่ะ นึกขึ้นมานะคะ เพื่อดึงสติของเราขึ้นมาได้ค่ะ ความฟุ้งกับความง่วงก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ เวลาเราฝึกสมาธิฝึกสติเจอสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติค่ะสำหรับเทคนิคของคุณหมอนะคะ ที่ใช้ในการฝึกสติสมาธินะคะ คุณหมอจะใช้การรับรู้ลมหายใจที่ปลายจมูกค่ะ และสามารถทำได้ทั้งหลับตาและลืมตาค่ะ รับรู้ลมหายใจที่ปลายจมูก เป็นการจดจ่ออย่างผ่อนคลาย ให้เริ่มต้นจากการหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวนะทำแบบนี้สักห้ารอบหายใจค่ะ เราจะเริ่มรับรู้ถึงลมหายใจที่มันละเอียดอ่อนได้เนาะ เสร็จแล้วค่ะให้วางความรู้สึกไว้ตรงจุดที่ลมหายใจเรารู้สึกชัดเจนนะคะ ตรงปลายจมูกค่ะ แล้วก็อยู่กับตรงเนี้ยต่อเนื่องต่อเนื่อง พอมีความคิดฟุ้งซ่านหลุดไปนะคะ ก็ค่อยๆดึงกลับมาใหม่ ฟุ้งซ่านอีกก็ดึงกลับมาใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สติก็จะแข็งแรงขึ้น และสามารถทำได้ทั้งหลับตาและลืมตาค่ะ การหลับตาก็จะเป็นการทำสมาธินะ อยู่กับลมหายใจที่ปลายจมูกนะคะ จดจ่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างผ่อนคลายค่ะ พอลืมตานะคะ เราก็สามารถเอาวิธีนี้ไปฝึกสติได้ เวลาที่เราต้องการจะทำงาน เราก็จดจ่อกับงานที่ทำสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบ่งมาตรงลมหายใจเนี่ยมาฝึกสติสัก ยี่สิบ ค่ะ เราจะมีความรู้สึกตัวมากขึ้น งานที่ทำก็จะดีขึ้นด้วย เวลาที่มีเรื่องมากระทบใจนะคะ กลายเป็นความโกรธ ความโมโห หรือการคิดไม่ดีต่างๆค่ะ ก็ให้เราเปลี่ยนนะคะ จากการโฟกัสเรื่องนั้นค่ะ มาโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็โฟกัสกับเรื่องนั้นๆน่ะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้เราก็จะดึงสติเรากลับมาได้เยอะนะคะ พอได้ฟังแบบนี้รู้สึกว่าโอ้การฝึกสตินี่ง่ายนะคะ คือมันเหมือนเราชักเขย่อได้นะ ช่วงไหนที่เราพร้อมที่จะฝึกสติเต็มที่เราก็ดึงกลับมากับตัวเองเต็มที่เลย ช่วงไหนที่เราจะทำงานเราก็ไปโฟกัสกับการทำงานให้เต็มที่ แต่ก็เก็บไว้นิดนึงนะคะ กับลมหายใจหรือเก็บใจไว้กับตัวนิดนึงเพื่อที่จะยังฝึกสติอยู่ ดึงไปดึงมาแบบนี้บ่อยๆนะคะ สติก็จะแข็งแรงขึ้น สมาธิก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ประโยชน์ของการฝึกสติสมาธิมีผลต่อสมองอย่างน้อย สี่ ส่วนค่ะ หนึ่งคือส่วน prefrontal cortex คือสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นสมองที่ควบคุมอารมณ์ เป็นเรื่องของการตัดสินใจวิจารณญาณต่างๆ ส่วนที่สองนะคะ คือส่วนของอะมิกดาลาค่ะ เป็นสมองส่วนอารมณ์ เมื่อฝึกสติสมาธิค่ะ สมองส่วนนี้นะคะ จะทำงานน้อยลงค่ะ ก็จะทำให้การตอบโต้ต่างๆ กับอารมณ์ลบหรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบค่ะ ลดน้อยลงนั่นเองค่ะ ส่วนที่สามค่ะ Cingulate Cortex สมองส่วนนี้นะคะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการจดจ่อค่ะ ก็พบว่าคนที่ฝึกสติสมาธิค่ะทำให้สมองส่วนนี้จดจ่อได้มากขึ้นทำงานได้ดีขึ้นนั่นเอง และส่วนที่สี่นะคะ คือส่วนอินซูล่าที่เกี่ยวข้องกับความเห็นอกเห็นใจค่ะ ผู้ฝึกสติสมาธิเป็นประจำค่ะ จึงทำให้มีเมตตาแล้วก็ให้อภัยได้ง่ายขึ้นค่ะ ผลที่ดีขึ้นจากสมองทั้งสี่ส่วนเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ชีวิตประจำวันของเรามีความสุขมากขึ้นแล้วเนาะ คุณหมอปิดท้ายนะคะว่าเราจะยังไม่สามารถมีจิตขั้นสูงเนี่ยได้ตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาว่าในชีวิตเรานะคะ สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปเยอะขึ้นเลย คิดง่ายๆนะคะ ถ้าชีวิตของเรามีสติมากขึ้นหลายๆอย่างที่เราเคยทำโดยไม่มีสติ สิ่งนั้นมันก็จะค่อยๆลดลงไป ความสุข ความสำเร็จแล้วก็ความสัมพันธ์ดีๆรอบตัวของเราก็จะกลับมาที่เราเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ตะวันออกหรือศาสตร์ตะวันตก การฝึกสติสมาธิเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับยุคนี้ ทำได้มากได้น้อยไม่เป็นไร ขอให้ได้เริ่มทำวันนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ดีต่อสมอง ดีต่อจิตใจ และดีต่อชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ พบกันใหม่ตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ